นะคะแล้วเวลาครูกิฟเจอเด็กที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในห้องเรียน
อืม
หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเด็กไม่มีวินัยอย่างเงี้ยค่ะครูกิฟแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
เราก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นเราอาจจะต้องถามเหตุผลเขาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นสมมุติว่าเขาไม่เก็บของเล่นเขาก็อาจจะมีเหตุผลเขาว่าก็หนูไม่ได้เล่นของเล่นชิ้นนี้คือหนูอะเก็บของเล่นชิ้นที่หนูเล่นแล้ว
อืม อืม อ๋อ
แต่ชิ้นเนี้ยหนูไม่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยไม่เก็บใช
หนูก็ไม่จำเป็นต้องเก็บ แล้วค่รูก็ไปสรุปเลยว่าเด็กไม่เก็บของเล่น
ใช
โดยที่ไม่ถามเหตุผล
่ ใช่เพราะฉะนั้นพอเราถามอ๋อโอเคถ้าหนูไม่ได้ไปเล่นคราวนี้หนูช่วยคุณครูหน่อยได้ไหมคะหนูเป็นเด็กดีมีน้ำใจช่วยคุณครูเอาไปเก็บหน่อยอะไรเงี้ย เราก็ใช้เทคนิควิธีการนี้เอาเราจะไม่ประเมินเด็กจากการที่เราเห็นแค่แวบแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแสดงว่าครูกิฟจะใช้วิธีการถามเหตุผลพูดคุยและถามเหตุผล
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อืมเหมือนถ้าอยากให้เด็กฟังเหตุผลจากเราเราก็ต้องรับฟังเหตุผลจากเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คือเด็กทุกคนน่ะเขามีเหตุผล
อืม
ของตัวเอง มีเหตุผลในสิ่งที่เขาทำไม่ใช่อยู่ดีๆเขาอยากทำนะคะ
ถึงแม้ว่าบางทีเหตุผลของเด็ก
เด็กทุกคนน่ะ มันอาจจะไม่ค่อยเป็นเหตุผลก็แล้วแต่อะแต่ว่าอันนั้นก็คือเขาพยายามอธิบายแล้วแหละว่ามันทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะ ค่ะ
เราก็ต้องรับฟังแล้วก็ คือเปิดใจอะเปิดใจรับฟังแล้วก็ยอมรับฟังสิ่งเวลาที่เด็ก วิ่งเข้ามาแล้วต้องการพูดอะไรกับเราสักอย่างเพียงแค่ครูหันไปแล้วแบบพยักหน้ารับฟังอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่ต้องการคำตอบจากเรานะคะแค่อยาก
เขาต้องการแค่คนรับฟัง
ใช่ต้องการแค่คนรับฟังสิ่งเหล่านี้มันจะส่งเสริมเรื่องของความมั่นใจ ความไว้วางใจให้กับเด็กด้วยว่าโอเคเราอยู่ในสายตาของคุณครูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะเรื่องวินัยแต่ยังส่งเสริมเรื่องความมั่นใจการกล้า
อืม ใช
การ
่
การอะไรเขาเรียกว่า self esteem หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะอา
ใช่ ที่จะส่งเสริมให้กับเด็ก
ใช่แล้วมันก็จะพัฒนาไปสู่ การทำสิ่งที่ดีๆของเขาต่อๆไปอะค่ะ
อืม หลายๆคนนะคิดว่าการกำหนดขอบเขตของพฤติกรรมให้กับเด็กเนี่ยเป็นการสกัดกั้นความคิดสร้างสรรค์สกัดกั้นสิ่งที่จะเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้อะค่ะอันนี้ครูคิดยังไงคะ
อืม จริงๆแล้วการกำหนดขอบเขตนะคะให้เด็กรู้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ ปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์เนาะมันเหมือน เราอยู่ในสังคมสังคมเรามีกฎมีระเบียบเหมือนกันน่ะค่ะเด็กเขาก็อยู่ในสังคมที่มีกฎมีระเบียบเหมือนกัน นั้นเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เรากำหนดให้เด็กเนี่ยเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะมันเกิดขึ้นได้กับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งแต่อีกกิจกรรมหนึ่งเราก็ต้องกำหนดขอบเขตถูกไหมคะ
อืม
อย่างเช่นกิจกรรมเสรีอย่างเงี้ยเด็ก open เลยเด็กอยากเล่นอะไรก็เล่นได้
ค่ะ
อยากจะเล่นแบบว่าต่อเติมสร้างสรรค์อะไรเด็กก็เล่นได้แต่เมื่อถึงในกิจกรรมของกลางแจ้งเนี่ยที่มันเป็นเกมเนี่ยเด็กก็ต้องมีกฎมีระเบียบในการที่จะเล่นตามนั้นถูกไหมคะเหมือนเขาต้องปฏิบัติตามกติกาของสังคมหรือข้อตกลงของสังคมด้วยเหมือนกันน่ะค่ะ
อืม ค่ะแสดงว่าครูกิฟยังยืนยันว่าการกำหนดขอบเขตของพฤติกรรมเนี่ยว่าทำได้แค่ไหน
ใช
ไม่ถือว่าเป็นการสกัดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก
่ ใช่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับเวลาโอกาสในการใช้อะนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ใช่ของการทำกิจกรรมนั้นๆ
และกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ
บางทีเรา open มากไปเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี คืออะไรที่มันมากไปก็ไม่ดี อะไรที่มันน้อยไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นไอ้ขอบเขตของพฤติกรรมที่สามารถกระทำได้เนี่ยมันไม่ควรกว้างเกินไปและก็ไม่ควรแคบเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ต้องมีการยืดหยุ่นได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้
อืม
fix แบบนี้แล้วทุกอย่างจะต้องแบบ
เป๊ะ
เป๊ะๆตามนี้อย่างยืดหยุ่นได้อย่างที่บอกถ้าวันนี้ต้องเล่นสนามแล้วฝนตกอะเราก็ต้องหากิจกรรมอื่นทดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถเล่นได้ค่ะ
อืม ค่ะหรือว่าบางทีอาจจะต้องดูที่ตัวเด็กด้วยหรือเปล่าคะวันเนี้ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยส่บายตัวเลย
ใช อย่างที่บอก
อาจจะมีงอแงบ้างแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นเด็กไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะคือเด็กเนี่ยมาแต่ละคน <laughs> มาแต่ละวันเนี่ยอารมณ์มาก็ต่างกัน
ใช่ค่ะ
วันนี้ง่วงนอนไม่อยากลุกออกจากที่นอนเลยแต่คุณแม่ฟักมาอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆมาถึงที่โรงเรียนเขาก็จะงอแงหงุดหงิด
อืม
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กแต่พออีกวันหนึ่งนอนเต็มที่แล้ววันนี้กลับมาร่าเริงแจ่มใสทำกิจกรรมคืออารมณ์ของเด็กอะค่ะเขาขึ้นๆลงๆตลอดเวลาแล้วก็ทุกๆวันเพราะฉะนั้นน่ะคุณครูก็ต้องหากิจกรรมที่มันรองรับได้สำหรับเด็ก ในทุกๆพัฒนาการหรือทุกๆอารมณ์ของเด็กอะนะคะ
อืม เหมือนครูกิ๊ฟกำลังจะบอกว่าเราจะต้องมีกิจกรรมที่ยืดหยุ่น
ใช
กิจกรรมที่สำรองไว้สำหรับเด็กๆห่ลายๆประเภทหรือเปล่าคะ
่ ใช ใช่ค่ะเพราะเด็กแต่ละคนน่ะเขาแตกต่างกันบางคนชอบอย่างหนึ่งบางคนชอบศิลปะบางคนไม่ชอบเด็กที่ไม่ชอบศิลปะเลยเขาก็อาจจะไม่ทำกิจกรรมเลยหรือ เขากิจกรรมนั้นอาจจะไม่อยู่ในความสนใจของเขาเขาก็เลยไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าคุณครูกิฟเจอปัญหาแบบนี้ ว่าเด็กคนนี้ไม่ชอบทำศิลปะเลยครูกิฟจะทำไงคะปล่อยให้เขาในทำในสิ่งที่ชอบหรือว่า จะทำยังไงให้เขากลับมาชอบศิลปะ
อืมก็ถ้าอย่างกิฟนะคะกิฟก็จะชวนเขามาทำก่อนว่าเขาอยากทำไหมนั่งทำไปพร้อมกับเขาแต่ถ้าเขายังไม่อยากทำก็ไม่บังคับก็ให้เขาทำกิจกรรมอย่างอื่นไปแล้วก็ ให้เขานั่งดูเพื่อนสังเกตเพื่อนก่อนว่าเพื่อนทำแล้วสักพักนึงอะค่ะเด็กก็เหมือนกันอะคือเห็นเพื่อนทำก็อยากทำเหมือนกันแต่เขาก็ทำเองแต่เราจะไม่แบบไปบังคับว่าหนูจะต้องทำวันนี้ให้เสร็จนะตอนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เด็กกลายเป็นว่าเด็กเกลียดงานศิลปะหรือเกลียดกิจกรรมนั้นไปเลยค่ะ
อืมสุดท้ายแล้วค่ะครูกิฟครูกิฟมีอะไรฝากถึงคุณครูที่กำลังพยายามสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กในห้องเรียนอยู่ไหมคะ
ก็อยากจะฝากคุณครูทุกคนนะคะว่าการสร้างวินัยในตนเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมันเป็นพื้นฐานหนึ่งของการใช้ชีวิตในสังคมที่เด็กจะเติบโตไปอะนะคะก็อยากจะให้คุณครูน่ะหันมาเห็นความสำคัญมากกว่าในเรื่องของการที่จะเน้นเด็กในเรื่องของวิชาการน่ะค่ะ
ค่ะ และอย่างที่ครูกิฟได้พูดนะคะว่าการมีวินัยในตนเองเนี่ยกับเด็กเนี่ยสำคัญมากกว่าความรู้ทางด้านวิชาการ ดังนั้นครูอนุบาลทุกคนนะคะ ควรจะให้ความสำคัญตระหนักถึงความสำคัญของการมีวินัยในตนเองและร่วมสร้างให้เกิดขึ้นกับเด็กทุกๆคนค่ะ
ได้ครับ